เอาละครับเราก็มาถึงหัวข้อที่ 4 กันแล้วนะครับในหัวข้อเทคนิคการอัดร้องและการจูนเสียงร้องนะครับ ทีนี้นะครับอัดร้องเราอัดร้องไปแล้วแต่แรกนะครับโดยกระบวนการเนี่ย เราอาจจะยังไม่เห็นกระบวนการอัดร้องนะครับแต่อาจารย์จะยกตัวอย่างนะครับเสียงที่เราอัดร้องมาแล้วนะครับจะมาจูนเสียงให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามีเทคนิคอะไรหรือใช้โปรแกรมอะไรจูนเสียงนะครับโปรแกรมที่ชื่อว่า Melodyne นะครับเป็นโปรแกรมแยกออกมาจากโปรแกรม Nuendo ต่างหากนะครับ โปรแกรม Melodyne เนี่ยนะครับ ห้องอัดทุกห้องทุกที่ในประเทศไทย นะครับ เขานิยมใช้กันนะครับเพราะว่า เป็นโปรแกรมที่สามารถจูนเสียงร้องได้ดีที่สุดนะครับในตอนนี้นะครับ มาดูหน้าตากันเลยนะครับเมื่อเรา Open โปรแกรมขึ้นมานะครับหน้าตาจะเป็นหน้าตา เหมือนแป้นคีย์บอร์ดนะครับเหมือนหน้าเปียโนโลในNuendo ของเราเลยนะครับมันจะมีเสียงแต่ละเสียงเรียงกันบอกอย่างนี้นะครับ วิธีการใช้งานก็คือเรา Open เสียงร้องที่เราอัดไว้ตั้งแต่แรกนะครับ รอเครื่องนะครับ detect ไฟล์แป๊บหนึ่ง พอ detect ไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับสังเกตข้างล่างมันจะมี รูปเว็บไฟล์สีเทาๆตรงนี้นะครับเรา ใช้เมาส์คลิกตรงนี้ได้เลย นะครับหน้าตาของ เว็บไฟล์เราก็จะเรียงเป็นตัวโน้ตให้เราอย่างนี้นะครับขยายย่อขยายอยู่ตรงนี้นะครับจับลาก ที่สีดำๆข้างล่างตรงนี้ย่อขยายได้เลยข้างบนเหมือนกันนะครับย่อขยายได้เลย และจับเลื่อนเข้ามาใกล้ๆนะครับเราจะเห็นว่าโน้ตของเราเนี่ยเสียงของเราแต่ละคำเนี่ยเขาตัด แต่ละคำละคำให้เราเรียบร้อยแล้วก็เรียงเป็นโน้ตให้เราเรียบร้อยนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูกันว่าเสียงที่ร้องเนี่ยมันจะตรงคีย์หรือไม่ตรงคีย์นะครับเราสามารถแก้ไขได้หมดเลย นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
เห็นไหมครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับเราเอาเมาส์ไปคลิกที่ตรงลูกศรตรงนี้นะครับ แล้วเอามาคลิกตรงที่เสียงนิตินะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเสียงมันจะเรียงตามตัวโน้ตให้เราเป๊ะเลยนะครับ ดับเบิลคลิก เห็นไหมครับ ฟังกัน
นิติศาสตร์สถาบันการศึกษา
เพี้ยนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับให้มันเป็นธรรมชาติ เราลองเราหาคำที่มันเพี้ยนเยอะๆนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยน
การศึกษา มีตราชูงาน
ตราเนี่ยต้องสูงขึ้นนะครับ มีตาชู
มีตราชูงานเด่นเป็นเครื่องหมาย
เป็นเครื่องหมาย ดับเบิลคลิกเห็นไหมครับมันจะเรียงตุ๊บตามนี้เลย
งานเด่นเป็นเครื่องหมาย
ตรงนี้โน้ตตรงนี้
เป็นเครื่องหมาย
โน้ตตัวไหนที่ซ้อนกันเราสามารถ delete ทิ้งได้เลยนะครับ
การศึกษา มีตราชูงานเด่นเป็นเครื่องหมาย สีขาวทองงามล้ำประจำกาย เป็นจุดหมายร่วมสัมพันธ์ไม่ฉันทา เรารักเกียรติ
ดับเบิลคลิกเข้าไปมันจะมีความเพี้ยนอยู่เห็นไหมครับ มันก็จะเลื่อนให้เราตรงเลยนะครับ พอตรง แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบเพลงนะครับลองดูซิ
รักสัตว์รักศักดิ์ศรี
สีคำว่าสีนะครับสีตรงนี้ทีนี้เราจะมีเครื่องมือเอาไว้จูนเสียงที่เป็นคลื่นเสียงข้างในนี้เห็นไหมครับที่เป็นเส้นเส้นเส้นเนี่ย
ฉันทา
เส้นนี้คือลูกคอนะครับเรามีวิธีการโดยใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับ Piece Tool นะครับ ที่เป็นรูปเส้นข้างล่างนี้นะครับ ลาก
ทา ทา
เห็นไหมครับ เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ฉันทา เรารักเกียรติรักสัตว์รักศักดิ์ศรี
คำว่าสีนี่เพี้ยนนะครับ หรือจะคลิกขวาก็ได้นะครับคลิกขวา ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ใช้กันบ่อยๆนะครับคือตัวนี้ คือรูปตัดตรงนี้นะครับ ตัดคำนะครับ เพื่อที่จะให้ สามารถเลื่อนได้
สี รักศักดิ์ศรี
สี
เรามีความภาคเพียร เรามีความภาค
คำว่าเรานี้นะครับเสียงมันอาจจะใหญ่เกินนะครับใช้ ตัว amplitude tool ตรงนี้นะครับ ลด เสียงลงได้นะครับ
เรามีความภาคเพียรเรียนศึกษา จันโล
คำว่าสาเหมือนกันนะครับลดขนาดลงหน่อยเว็บมันดังเกิน
สา จันโล เรียนศึกษา จรรโลงให้นิติศาสตร์งามโสภา ติดตรึงตราในใจเราไม่ลืมเลือน การเรียนดีกีฬาเด่นเห็นประจักษ์ เกียรติศักดิ์เกริกไกรใครจะเหมือน
เหมือนคำว่าเหมือนนี่ครับ
ไกรใครจะเหมือน
เหมือน
ใครจะเหมือน
เหมือนสูงเกิน จับเลื่อนลงมาได้เลย
ใครจะเหมือน ใครจะเหมือน ทั้งซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่แช่เชือน สติเตือนยึดมั่นกตัญญู
เห็นไหมครับ วิธีการง่ายๆนะครับในการจูนเสียงนะครับ เราสามารถเอาวิธีนี้ นะครับนำไปจูนเสียงต่างๆได้แม้กระทั่งกีตาร์ นะครับ เสียง แซกโซโฟนที่เราเป่าอัดเข้าไปสดๆนะครับ เสียงตรงไหนเพี้ยนสามารถจับลากดึงขึ้นไปได้เลยให้ตรงคีย์นะครับ ทีนี้เมื่อเราจูนเสียงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราทำการ Export นะครับ เหมือนเดิมเลย Export ไฟล์ตรงนี้นะครับ เป็นไฟล์เว็บ48 24 บิตเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Export ไปไว้ไดรฟ์ที่เรา ทำงานนะครับ Demo อาจารย์ก็จะใส่ใน Audio Track ไว้ก่อน ครับ โอเค Export เอาใส่ใน Desktop ไปก่อน จะได้หาง่ายๆนะครับ โอเค เรา Export ไปแล้วนะครับ ไฟล์ของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ เราสามารถดึงไฟล์ตรงนี้ เข้าไปใช้งานในโปรแกรมWindows นะครับ ส่วนการเทคนิคการจูนเสียงนะครับ ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในหัวข้อนะครับ Edit Audio และการ balance เสียง นะครับ ที่เรา Export เป็น Audio ไปนั่นแหละครับ โอเค เจอกันในหัวข้อต่อไปครับ